ดูช่องนี้หน่อยนะ มีตัวป่ะ ช่องเล็กๆสเปคปลาช่อนใหญ่ กัดแล้ว อุ้ยคายอีกแล้ว ช่องเล็กๆสเปคช่อนใหญ่เนี่ยมันคายบ่อยจังวะ โอ้ย เห็นแล้วมันดันน้ำตามมา <coughs> ดูช่องเล็กๆในป่าแบบนี้หน่อยมีตัวป่ะนั่นนะ มันจะมีตัวหรือเปล่า ช่องเล็กๆในป่าน้อย อืมอืมกัดแล้ว ตัวเล็ก อือกัดแล้วตัวเล็กก็เอา แหม ว่าจะหาแต้มแรกได้หลุดหมดวันนี้หลุดไปสามสี่แต้มอะ เพิ่งได้แต้มแรกมานะนะ ไซป๊อก นี่แต้มหนึ่งเต็มคอแล้วครับกบยาง Jackzo ครับ เช้านี้หลุดไปสามสี่แต้มแล้วโหกัดดีแต่หลุดมากหลุดไปหมด เพิ่งได้แต้มแรกมาครับผม จัดไป Jackzo สีเขียวครับสุดยอดครับผม ดูช่องนี้หน่อย ครับ นั่นนะ มีปลาช่อนไหม ปลาช่อนเปล่า แล้วมามันจะกัดไหม จะกัดหรือเปล่า อืมลม ได้เลยหลุดหมด กัดหลุดหมดวันนี้ กัด อือหือ
หลุดแล้ว
โอ้
สวย
ใส่ใหญ่เลย
โอ้ย
โอ้
ผมกำลังจะมาเลย
<laughs> มีอีกฝั่งนู้นผมมันก่อนก็หลุดไปหลายตัวเนี่ยตีล้อได้ทั้งช่องนะครับ นี่นะนะ
เขาหลอกพอดีอย่างงี้
ครับผมใสสวยเลยครับผมกบยาง Jackzo สีชมพูครับเข้าไปเต็มคอ ไซส์เกือบครึ่งโลแล้วโอ้ยหลุดแล้วโอ้ย เอ้ยหนึ่งแต้มสวยๆ หลม เอ้ย อยู่ครับ โอ้ย น่าไซส์ใหญ่นะตัวเนี้ย อยู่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  เกือบหลุดด้วย ของใหญ่อีกแล้วนะนะ นี่ โอ้ ครับ ครับผม ไซส์เกือบโลอีกแล้วครับผมกบยาง Jackzo สีม่วงครับนะนะ เข้าไปเงี้ยงเดียวเกือบหลุดกันเหมือนกันครับผมไซส์ใหญ่แล้วครับผม เมื่อเช้ามาตื้อทีนะครับมันไม่เอาครับผมก็เลยมาขากลับบ้านครับวนกลับมาครับได้ไซส์ใหญ่เลยครับ สุดยอดครับผม ไหนมาลองตรงนี้หน่อย น้ำมันวนๆยังไงก็ไม่รู้ นี่ไง กัดลูกปลาตรงไหนวะเนี่ย ตอนกูไม่ตีไม่กัดเอ้ยตอนกูตีไม่กัดแหม กูไม่ตีเถอะกัดลูกปลา อืม กัดแล้วมั้งอ่ะ กัดแล้วมั้งอ่ะเอา แหม พันสายอ่ะ ตื้ออยู่ตั้งนาน ได้ปลาปอกมาแต้มนึงนะนะ นี่ โอ้ ใส่ปอกครับผม กบยาง Jackzo สีชมพู เฮ้ยตื้ออยู่ตั้งนานครับผม ครับนะนะก็สวัสดีครับผม ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม วันนี้ก็เลาะไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะเลาะไปหมายข้างทางหมายเจอคลองหมายไหนก็แวะตีไปเรื่อยครับผม วันนี้ได้มาสี่แต้มไซส์สวยมาสองแต้มครับไซส์โลมาสองแต้มครับผม ก็ช่วงเช้านี่ปลากัดหลุดวัดหลุดวัดหลุดหมดเลยครับผม มาได้ช่วงบ่ายครับผมก็ ฝาก ช่องนายหัวฟิชชิ่งครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็แล้วก็ฝากนี่ครับผมกบยาง Jackzo นะครับผม เหยื่อบ้านๆนะครับผมแต่น้ำบานไม่รู้ตัวครับผมฝากไว้ด้วยครับผมกบยาง Jackzo ครับผม ขอบคุณครับ